เสียวให้เจ้าหน่อยก็เสียวมาขึ้นเบิด
นี่คือมาบาจิสัต
สำนันบ่พ่อดอกห้าสิบล้าน
แล้วแม่ปวดมา ไปเป็นหนี้ เขามาถามเบ้าจังใส
มันเป็นตาข่อยยามเจ้าบ่ จักปีแล้วที่เจ้าบ่ให้ข่อยฮะ ฮะ จักปีแล้ว หูจะหนวกกี่หูจะหนาหนวกกี่ ข่อยบอกแล้วว่าข่อยมาเมื่อนี้ข่อยต้องได้ข่อยต้องได้
นั่นได้เงินอีกแล้ว
โอ้ย มันคือสิหยาบสิอึงแท้ ย่อ
พี่น้อง
เบิ้งอยู่ไส เอามานี่ เอามาบ่ต้องเอา เงินนี้มันต้องกูผิดเป็นผู้ใด
เป็นไง
พี่น้องเอ้ยจะเป็นทุกข์ยากไอ้
เห็นบอกผู้ให้ก็ได้คือกันบาดนี้
เงินสิใส่ กระบอก
จังซี่แม้มันจะแม่นคนสัน ให้ทั้งผู้ให้ให้ทั้งผู้ให้อ้าวให้ผู้ให้หลายปัวฮะนี่
พ่ออยากตายบ้านสิ
ตายรถคนบ่มีปัญญาให้เงินหมู่เลย
ไม่ไงไม่เห็นจังเลย
ยัดเข้าไปบ่น่ะกูสิเอาได้ซะบ่ฮะนี่ มันอยู่ในหันละจะมันบ่ใส่หนีจักเทื่อ
พ่ออยากตายบ้านสิ บ่มีเงินใส่หนี้เพื่อน
ตายไปเมื่อละร้อยกูก็บ่เสียดาย เพราะยังนี่คือกัน เงินคำบ่มีจันทา
อองดัง ออกงานเลย อาศัยพวกเกินผิดน้องเอามาให้
เป็นอีสานดูถูกตึงตั้งกัน
ไม่ซอย
ผู้ให้กับผู้ให้ผู้โหกับผู้หัว โอ้ย
ห่วยห้า
บาดนี้น้องใจ
เจ้าได้พ่อ
เกิน
กูว่าแต่ผีหน้าที่สะดอกว่าแม่นคนที่นี่
เอา หัวม้าซะบ่
บางๆเลยตี
โอ้ย
ไม่ให้สองพันจะแต้มหนีมันเด้อ อย่าทวงมันเด้องูมันด่าเจ้า
นั่น
เออ
มันมีขาสะลอยอีกสิเราสมพรบ่ใส่ดีจักเถื่อ
ขอบใจเหลือเลยเท่าที่ทานเงินใส่หนี้เพื่อน
เออใครแน่ ย่างหน่อยก็ได้ค่ารถเมื่อ
แม่ เขาบ่มีเงินก็บ่ใส่แต่ว่า คนคนบ่มีเงินคนถูกเนาะ
ฟังเด้อเถ่าคำมาหลายเดือนปีแต่รอถามบ่เห็นเอามาใจเอาเงินก่อนคือกันสนะ
เอา
โอ้ใส่นี่แทนเล่าดอก ว่าก็ได้สิบล้านยังอีก
พี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังไรจังสิได้โอ้ยคือใส่แก่เขา
อยากบอกว่าเข้ามาทางนี้ทางเสือ
บ่ต้องให้มัน ให้แล้วต้องเอามาจ่าย
ก็ว่าจะให้ซีบังๆเลยที่
ว้ายมันน่าแห้งมันบ่เพื่อเรือแล้วลูกขาไม่หน่อย ฟังความแม่ไหน ว่ากันดูคนดีๆเลยแล้วบักลา
คอยว่าเป็นน้ำเพิ่นแท้ๆบ่ให้เงินนี่จะว่ามันบ่ใส่หนี้เขาจักเทื่อ
และแม่บุญมาบ่มีขมวดสิเบาได้นังเจ้าเขาประจาน
ขอเสียหาใส่มาใส่
เบิดความเมาเบิดความมาเบิดเท่านี้ มาถามนี่มื้อใดเอาแต่น้ำตามาอ้างอีบ่มีความขึ้นมึงคือกันใหญ่สิตายเพราะแห้งแล้ว ลูกบักใหญ่เจิ้นเทินเจิ้นเทินเวียกบ่เฮ็ดงานบ่หา ยืมหนี้หมู่มายืมได้คือขอได้สำนักทำมันเบิดขอบเบิดความมึงแท้ๆมึงเอาเศร้าซะกูกี่กี่เดียน
คนได้บ่แม่นหมาเลยฮะ มือสวย บ่มีอ้าว
กูนี่เศร้า
ได้ละเด้แม่กูฮะ
เออกูนี่บ่
แม่ดมใช้เงินบัดนี้
ห่วย
เออเอาต้มกระโดงใส่เงินซ้ำ
สันดาน
ใส่นี่ซอยเมียนไว้
สิเหลือมาผีบอกว่าสิลองลมเบิ่ง ก็ก็ยังลมคืออะไรอีดี โอ้ยพอลมเบิดปีกันแล้วนี่
นั่งน้องก่อนเออลมลงบาดนี้
อ้าว
ลม
อีแม่ บ้าสัตว์
โอ้เสียงไว้แต่น้องมึงเนาะ
บ้าสนาแม่บุญมา เขาดาตีบ่มีสิริ ไอ้น้ำขอขอไป สอง สามปีสิใส่
ป้า สองสามปี มันห้าปีแล้วมีขออีกสองสามปี ตายห้าสามปีบางหันก็ว่าโควิดวิดโควิดแล้วว่าแล้วก็ยังสิมาว่าขออีกสามปีมึงเป็นป้าตีจะสิขอหอสองสามปี
มันบ่มีเงินยังว่า
บ่มีมึงจะมาตายมึงถึงมันแล้วไป
ห่วยใจบ่ขาดบ่ได้ตายเด้อคุณมือ
โอ้ย โอ้กูสมาศูนย์แห้งซะเนาะบาดนี้เนาะ
อันยาเอ้ยขอไปเถอะเพื่อนพรไป
ซื้อเลขก็บ่ซื้อซื้อซื้อเด็กบ้านบอกเด็กหมู
นะ
เสียหายอีกบ่โดน
เอา
แน่นอน
ไอ้กินอีหลีบ่ดิ
ตั้งใจตั้งใจแม่เอ้ย
อย่าปากเด้อไปไงเด้อข่อยสิร้อง
บ่ตายต่อหัวใจบ่ขาดก็บอกอยู่โลด
เออเอ้ย
โอ้ย
เอ้ยเด้
เป่ากินซะเป่าตาย
โน ชีวิตจริงเลย
อีพ่อก็บ่เว้ามา
แม่เหมือนปัญญา
บ่แม่นกูเมาแล้วบ่
ว่าบ่เป็น
อากำลังกินเนี่ยเมาบ่โอ้ว่าแต่เหยียบหมาบ่แม่นเหยียบลิง หามึงเลย
แม่เสียจังเลยดีลูก
สิเฮ็ดจังไดสิมีเงินใช้เพิ่นบัดนี้
ฟังเอาเด้อเถ่าเข้ามา
<laughs>
เจ้าบ่ต้องมาพรมาพันมาสองปีสามปีเจ็บกันมันตายไปโลด
แม่กูเจ็บแล้วหัน ยายแม่กูไหล
แม่ไป
มึงบ่ต้องมาเว้า
โอ้ย
เฮ็ดแม่กันนะ
กูสิบอกให้มึงหูไว้เด้อนับตั้งแต่มื้อนี้จื้อไว้โลดเฮือนหลังนี้กูสิโจทิม
โอ้ย
มึงต้องหาไม้กูให้มันได้
อย่า
เด็กน้อยสองตัวนี่คือกันใหญ่จนทนจนทนขี่ข้านสันดานคือแม่มึงอ้วนคือหมูนี่บ่จักหาเงินหาครับ
จะบอกทั้งแม่นะ จะบอกทั้งแม่นะกูบอกมึงโหลด
แม่
ห่วย
ว้ามึงอย่ามากลัวทำไมพ่อมึงคือกันนั่งโจคออยู่หันบ่จักหาเงิน
เอออะ มึงอย่าเมามึงพอกูอีกกูมีตีนนึกกันไหนกูบอกมึง
เอาบ่มึงเสียมาเห็นยังไงตีนเอา
เอาเอาไปยัง
เออดีโอ้มึงนี่เถียงกูเด้อ
แน ม เห็นแม่น้ำตาย้อย
หามาให้สินางเท้า
บอกมันจูดเพื่อนมึงจูดแรงดีไรไหม
โอ้ยแนมเห็นแม่น้ำตาย้อย
แม่อยู่รอบเจ้าจะเอาเงินมาให้คอยซื้อเฮือนใหม่
ย้อยหลังริน ไหล แม่เท้าเออ
อันแรกคนเฮาคือข้าคักเด้อผมบอกโลด
เฮ็ดจังได
เบิ่งเอาโลด
สิมี เงิน
เบิ่งเอาโลด
เบิ่งหยังเบิ่งหยัง
เฮ็ดจังได
เบิ่งข่อยนี่นะข่อยสิตายก่อนมัน
สิมีเงินใช้หนี้รอทางเจ้า
พ่อไปหามาให้กู
นั่นแหละ
โอ้กูเอ
ต้องมาแน่มึงนะ
เกิดมาในโนชา
ทนบ่ถามนี่
ตินี้
ปีหนึ่งหาเทื่อก็บ่ได้
แม่กูเอ้ยเกิดมาในชาตินี้แสนปีหลายดี แม่
ย้อนพวกมึงขี้ข้านเนาะเวียกเฮ็ดงานบ่หานั่นแหละ มึงจะ เอานี่คือกัน สันดานมึงนี่คือกันบ่บอกลูกบอกเต้า
หาอยู่มันยังบ่ทันมี
ขี้ข้านเรียกกับพ่อกับแม่มึงสองคนนั่นล่ะ
หมดปัญญาแล้วน้องนั่งน้ำตาริน ย้อย
เบิ่งกันแน่เห็นว่าก็ได้พูดกับคนคือกันแต่ว่า
อ้ายคอยเอ้ย ลมวอยวอยปานหอย ไข่
นั่นแหละลูกเอ้ยหลานเลย
โอ้
มึงตาย
อ้าวเอ้ยลมวอยวอยปานหอยไข่หนาวในใน เกินหัวใจ
เออจังสี่มันจังแมน
ที่ขาดทอง
เอา
ขอบใจเด้อ
ส่งเสริมกันเอง
ขาดทอง
เออ มึงจะให้กูบ่หรือบ่ให้
เออ
ขาดทอง
เออ
แม่นยังแม่นยัง
เออ เจ็บ
กูบ่ได้ไปฮอดพุ่น
ถ้าพ่อบอกกูบ่เจ็บ
อามเลย
หยาดน้ำตาทั้งสองน้องอายน้อง บอกของ ที่ห่างมี
พอจะถอยหลังแล้วพอเด้อบ่ต้องถอยหน้า
โอ้ย แม่
ตายอะได้แม่กูฮะเป็นลูกแล้วบ่
จังไหนแม่
เจ้าคิดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
จัก
หนึ่งสองสามสี่ห้าคน บ่มีปัญญาใส่หนี้ข่อยปีหนึ่งสิบพันยังบ่มีปัญญา
มีอยู่
มันจิมันเป็นย้อนแม่มันนี่แหละมันเป็น
อ้าวอย่าเฮ็ดแต่เรา อย่าเฮ็ดแต่เรา
แม่มันเป็นย้อนแม่มันนี่แหละ
โอ้
เออ กูจะมันตายเบิ่งมื้อนี้
มีใส่อยู่ดอกขน่อย
ขอบใจเด้อพระอาจารย์โสที่เอามาให้ตีมื้อนี้
เฮ้ย
ให้กันหน่อยก่อนหรือไม่อีกก่อน
เออ
ตอนนี้พวกกันหน่อยหาบ่ได้อีดี
หาบ่ได้เบิดปี ปีไหนล่ะมึงจะหาให้กูได้
เออ เออ
ขอไว้อีกห้าปี
โอ้แม่
ห้าปีบ่ได้เด็ดขาดห้า
อย่าเฮ็ดแต่แม่คนอย่าเฮ็ด
ห้าปีมึงสิได้จักเทื่อ ฮะ รัดดีแท้ รัดดีแท้ฮะ คักแท้ฮะคือคักแท้ ห่วย
แม่คอยแล้วหัน
เออ แม่
มึงอยากแข่งกับกูบ่ได้ดิ มึงอย่าเลยกูบอกมึงโหลด
เฮ็ดหยัง สิเฮ็ดหยัง
สู้แก
เฮ้ยจะขาจะตีลูกกูหลาย เออ ถ้ากูมีเสียมึงหมอบักสันลองข้องแคน
กูแก้ส่งตัวเด้อ กูบอกโลด
แต่พี่ไอ้แม่กินเด้อลูกจะหายหลายแม่สิตีมันดอก
โอ้โห
จังใดเขาก็บ่สงสารดอก
เอาไปใส่นี้ เด้อ แก้ส่งก่อน เอามันก็ขักลงไป
ใส่ไปก่อนครั้งหนึ่งเดี๋ยวที่ปัจจัยหาย
โอ้ขอบใจเรื่องค่าให้จริงพอนะ มีอยู่ว่าพวกจ้างให้นี่
เออ อันนี้
คันกูมีกูเสียไม่โง่บอก เฮ้ยอย่าหายลูกกูเด้อ มันบักสันนองของ
รอ รอถือความเล่าอยู่
แม่นความเล่าหอแดก มึงอย่า
แม่บุญมาสิหาเงินอยู่ไส
โดย ให้ก็เอาบ่ให้ก็เอา
เอาละฟังคอยเว้ายายคำมา คอยสิพัดสินัดให้เจ้าภายในสามเดือน พวกเจ้าต้องไปหาเงินหาคำมาใส่คอยให้ได้
ฮะ
เพื่อนหลังนี้ถ้าหากคอยเอาไป เอาไปเห็นโลกไก่กับคงสิบ่ได้ หน้าคือกันให้เดียวเอาไปกับคงสิเห็นหยังบ่ได้
อัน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 ยังอ่ะ
แต่ว่าควายอยู่หลังบ้านสามโตสิจูงไปซื่อๆภายในมื้อนี้นี่เดียว
ว้ายบ่ไล่อะไรตัวนั้นหัน
บ่ได้เสียว่าเฮ็ดหยัง
เอ้า บ่ไล่บ่เมียข่อย
ฮะ
บ่ไล่ก็หน่อยเมียข่อย
ผ่านไปสามเดือน
เมียเจ้า
เลย
ตัวไหนล่ะเมีย
แม่บุญมาสิมีปัญญาจะใส่
ข่อยแหละ
หามเงาพวกเฮ็ดเมีย
สิไปหามาได้จึงได้สามเดือน
แม่จะคือคักๆตัวแม่เด้อ
คำมา ตอนเจ้ายืมเจ้าว่าไปหอดเฮือนข่อยผัวข่อยเศร้าแล้วข่อยสิเอามาให้ เจ้าคือบ่คิดแน่
อย่าเฮ็ดแม่ขวาย
เออ เจ้าคือบ่คิดแน่ว่าตอนเจ้ายืม
อย่าถือกินเหรอ
บัดได้มาแล้วคนห้าปีหกปีอยู่ต่อยังจะบ่หามาใส่
อย่าเฮ็ดแม่กู
ต่อยังจะบ่หามาให้ เออจะให้กูสูญไปกว่านี้มึงจักบอกอารมณ์กูบ่ได้ดีขึ้นหน้าตากูได้กูสิบอกให้
เออ โอ้ย มึงอย่ากูขึ้นเด้อกูบอกมึงหลอด
มา
อย่าให้กูขึ้นเด้อ
มาโลดมื้อนี้มึงสิมาโลด
บ้า มึงก็ใส่ต้องห้ำแม่กูขึ้นนี่
มาโลด
คนอะไร
เอาละ ตัดปัญหาให้เจ้า ห้าหกคนพวกนี้เฝ้าไปหาเงินมาใส่หนี้ข่อยให้มันได้ภายในสามเดือน
หลายปานใด
สามสิบล้าน
สามสิบล้าน
แต่ว่าในมือนี้มาพัดไปอีกสามมือ
เด้อ
สามเดือนสิขึ้นไปอีกห้าสิบ ออกเงินดอกสนุกเอาเอาไม่ไง
เอาจังสี่สามข่อยว่าดิ
หากพวกนี้มันบ่มีปัญญาใจ
แม่
กูกลับมามือหน้าคันพวกมึงบ่มีเงินให้กูนะ
ผมมีเศร้าหาเศร้าหาล้าน ตั้งอีกห้าล้าน
กูสิเอามีดมา ตัดคอมึงอีเฒ่าตาย
ยาเฮ็ดเป็นแม่ข่อย
ตัดคอมึงพอ ฮะ
อันผมมีเศร้าหาล้านซะหน่อย
ไง
นี่อ่ะแม่แต่มีจะมึงน้ำเจ้าเอาไปอีกห้าล้านเป็นสามสิบล้าน
โอ้ยเงินเศร้าหาพันกับว่าเศร้าหาล้านหามึงเอ้ยมึงจื้อไว้บัก จื้อไว้ มึงจื้อไว้มึงจื้อไว้มึงเฝ้าหาไม่หาไม่กู หาไม่กู นี่แม่
แม่แม่
แม่มึงคือกัน แม่มึง
บุญ
เรา
คือกัน
มา
ขอออกยารักษายาตีกันเถอะ
เปิดไฟ สิ
โอ้มึงบังอาจแกล้งไม่น้ำกรดกูบอกฮะ
แม่แม่
บังได้แกล้ง
บุญมา
บังได้แกล้งฮะ
เปิดไฟ
มึงบอกแกล้ง
สิ
ฮะ
ได้ยินคำเขาถามใส่
เอา
โอ้ยสิเฮ็ดจังได๋ล่ะบัดนี้แม่ใหญ่
ที่ดู
แม่เจ็บบ่แม่
หลาสิเฮ็ดจังไดบัดนี้
บ่เจ็บปวดไหนดอกแม่
ลูกแม่ เบิดความหวัง แม่สิผู้อยากดินในเราทาย
แม่ใหญ่ อดเอาแม่ใหญ่อดเอา
ดาทุกบอกคือเราสาวบ้านสาวเมืองเขาแท้ดู
ว่าบ่เป็นได้แม่ใหญ่เอ้ยสิเฮ็ดจังไดน่ะ อดเอาแม่ใหญ่อดเอาแต่เฮายังมีลูกทั้งสองอยู่
ลาคำเอ้ยแม่อาศัย เกิดลูกหน่อยสองเลิกแก้วผู้ใหญ่ สูง แต่แม่บ่มีปัญญาแล้วสิหาเงินใส่หนี้เพิ่น
แม่ต้องสายกับคำว่าเสียหาใส่หาแทนตัวดอกแม่
ลาคำเอ้ ລູກແມ່ເອີຍ ເຮັດຈັ່ງໃດຄືບໍ່ໄດ້ ລູກຊາຍໄຫ້ກໍແຕ່ການແນ່ນອນ ໂອ້ ໂອ້ ໂອ້ຍ ລູກແມ່ເອີຍ ລູກແມ່ເອີ
แม่ใหญ่
ຍ
อดเอาแม่ใหญ่อดเอา
ລູກຂອງແມ່.